ช่วงนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับรายการของเรา วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ชาวราศีตุลว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง เราก็จะมาดูลัคนาราศีดวงชะตาในปี 2566 นี้ ของเดือนธันวาคม เราจะใช้ตำราโหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก และอ้างอิงจากดวงดาวต่างๆ ชาวราศีตุลนั้น ทุกท่าน ภายในเดือนธันวาคมนี้ซึ่งเป็นเดือนสุดท้าย ของปี 2566 นี้ ก็คงจะเป็นเดือน ส่งท้ายปีชาวราศีตุลนั้น ก็จะพบกับความหวังดี และ อีกหลายๆอย่างก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ท่านก็อย่าลืมว่าบางเรื่องก็ ไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้อย่างใจเรา และบางเรื่องก็ทำให้คุณนั้นหมดกำลังใจได้ ในช่วงนี้ดาวเสาร์จะย้ายโคจร เล็งคณารัคนาราศีของคุณอยู่ จะทำให้ช่วงนี้ จะมีปัญหา จะมีอุปสรรคอยู่บ้างและในช่วงนี้ ดาวอาทิตย์ จะโคจรร่วมกับดาวพระอังคาร เป็นดาวคู่ศัตรูกันในเรือนพันธุ ก็จะทำให้ คุณนั้นมีปัญหา อาจจะมีปากมีเถียง กันเกิดขึ้น หรืออาจจะต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้ แต่ก็ไม่เป็นไรพอถึงปลายเดือน ของธันวาคมปัญหาทุกอย่างนั้น ก็จะคลี่คลายลงไปได้ ชาวราศีตุลนั้นในช่วงต่อไป ก็จะพบกับความเฮงความปัง ความสมหวังที่ จะมาหาท่านอีกครั้ง ภายในช่วงของวันที่ 17 ธันวาคมนี้ ก็จะเริ่มมาจากดาวพระศุกร์นั้น จะโคจรโยกย้ายตำแหน่ง จะอ่อนตัวจะอ่อนกำลังจะย้ายไปอยู่ใน เกษตราธิบดีในราศีตุล ช่วงนี้ก็จะทำให้ชาวราศีตุลนั้น ประสบพบกับความสำเร็จขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าท่านทำงานรับราชการ ก็จะได้เลื่อนตำแหน่ง จะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นมาอีก ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์นั้น จะโคจรอย่างเข้มแข็ง จะทำให้ชาวราศีตุลนั้น ในด้านการงานช่วงนี้ จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะต้อง เดินทางออกไปต่างจังหวัด บางท่านก็ไปประชุมเกี่ยวกับเรื่องการงาน ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ ที่อยู่ในราศีตุลนั้น จะส่งผลให้ท่านพบกับความ มั่นคง รวมถึงการงาน คนที่ทำงานประจำก็จะได้ เลื่อนตำแหน่ง ส่วนคนที่ทำการค้าขาย หรือทำธุรกิจ ก็จะมีความก้าวหน้า จะลงทุนอะไรก็จะมีกำไรอยู่เสมอ ในภาพรวมของชาวราศีตุลนั้นจะมีความโดดเด่น ถ้าคุณ มีการขัดข้อง ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหน ก็จะมีคนคอยสนับสนุนและช่วยเหลือคุณอยู่ คุณก็จะได้พบกับความสำเร็จ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภ ของชาวราศีตุลนั้นในช่วงนี้ จะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ถึงจะมีไม่มากนัก แต่ก็มีเข้ามาบ่อยครั้ง ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีใช้มีสอยไม่ขาดมือ บางท่านนั้นเปิดร้านค้าขาย ก็จะเป็นโอกาสที่ดี จะมีกำไร จะมีเงินเข้ามาหาคุณตลอดเวลา บางท่านที่ทำงานประจำ ก็จะได้โบนัสที่คุณพึงพอใจ บางท่านก็อาจจะได้ โชค ในการจับฉลาก อาจจะได้ของขวัญอย่างดี ก็เป็นไปได้ ในด้านความรักของคนที่มีคู่ช่วงนี้ ก็จะเป็นรักที่หวาน บางท่านนั้นอาจจะ ได้สมาชิกใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีก ทุกอย่างจะมีความสุข สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในปีใหม่ แล้วนี้ จะมีคนที่เคยรู้จักมาพูดจาหวานล้อม จะมาตีสนิท ขอเป็นแฟนกับคุณ ถ้าคุณตกลงก็จะได้สละโสดอย่างแน่นอน ในด้านสุขภาพภายในช่วงของปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้น ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ ในการใช้รถใช้ถนน ไม่ว่าท่านจะไปทางเหนือหรือไปทางใต้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังกันเอาไว้ จะได้ไม่เกิดเรื่องร้ายๆสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านนั้น ในปีใหม่นี้ ก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภ นึกคิดอะไรก็ขอให้ได้ดังใจนึก ท่านฟังคลิปนี้กันแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการ แล้วเราก็จะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ